เรื่อง รู้จัก เอ ไอ กับใจมนุษย์ เมื่อหลายปีก่อนนั้น คนที่เป็นพ่อเป็นคุณแม่ ถ้าเกิดมีลูกที่ไม่ติดยาไม่ติดเหล้าไม่คบเพื่อนเกเร ก็ถือได้ว่าหมดห่วงไปหลายประการเลยทีเดียว แต่ในปัจจุบันนี้แม้ว่าลูกๆหลานๆนั้นจะไม่ติดยาไม่กินเหล้าไม่คบเพื่อนเกเร ไม่ได้แปลว่าจะหมดห่วงไปได้เลยนะ เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นอาจจะติดอย่างอื่นแทนก็ได้เช่น ติดเกมออนไลน์หรือว่าติดโซเชียลมีเดียอย่างหนักจนกระทั่ง เกิดมีอาการซึมเศร้าก็มีได้ หรือว่ารู้สึกแย่กับชีวิตของตนเองก็มี เพราะว่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆที่เขาดีกว่า อย่างเช่นว่าเขาสวยกว่าเท่กว่า หรือมิฉะนั้นก็ถูกเพื่อนรุมทำร้ายทางด้านจิตใจทางวาจา ที่เรียกกันว่าบูลลี่นั่นแหละ ตอนนี้มีเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ ควรที่จะต้องใส่ใจในอีกเรื่องหนึ่งรวมทั้งผู้ใหญ่อีกด้วยแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ก็ตามที นั่นก็คือเรื่องของ เอ ไอ เอ ไอ ก็คือปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งตอนนี้กลายมาเป็นของง่ายๆที่อยู่คู่กับโทรศัพท์มือถือแทบจะทุกเครื่องก็ว่าได้ แต่ก่อนโน้นเรากลัวว่า เอ ไอ จะมาทำให้เด็กๆจะมีสมองที่ไม่ดีขี้เลื่อยเพราะว่ามันจะใช้ทำการบ้านแทนเด็กๆได้ ซึ่งอันนี้ก็มีส่วนอยู่ ไม่ใช่แต่เด็กๆเล็กๆอย่างเดียวเท่านั้น ในวัยรุ่นที่เป็นนักศึกษาก็ใช้ เอ ไอ สำหรับทำการบ้านการงานหรือว่าช่วยทำวิทยานิพนธ์ต่างๆทำรายงานต่างๆมันทำได้มากมายหลายอย่างด้วย เดี๋ยวนี้ ที่น่าเป็นห่วงมากยิ่งกว่านั้นก็คือ การที่เด็กหรือว่าวัยรุ่นคบกับ เอ ไอ ไม่ใช่ในฐานะเพื่อนๆเท่านั้นนะแต่ว่าเป็นในฐานะแฟนกัน ก็เกิดขึ้นมีมาแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ในประเทศอเมริกา เขามีการออกแบบสอบถามให้กับนักเรียนจำนวน หนึ่งพัน คน ผู้ปกครองอีกจำนวน หนึ่งพัน คน และครูชั้นมัธยมอีกจำนวน แปดร้อย คน เขาได้พบว่า เด็ก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตอบว่า ใช้ เอ ไอ ช่วยทำการบ้าน คำว่าช่วยไม่รู้ว่าช่วยแค่ไหนนะ แต่นั่นยังไม่เท่าไหร่ประมาณหนึ่งในสามของเด็กเขารู้สึกว่า เมื่อคุยกับ เอ ไอ แล้วง่ายกว่าคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของตนซะอีก และเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามีความสัมพันธ์กับ เอ ไอ เหมือนกับเป็นแฟนเลยทีเดียว เขาใช้คำว่าความสัมพันธ์แบบโรแมนติก คือคบเหมือนกับแฟนจริงๆนี่แหละ อันนี้จะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากทีเดียว เพราะว่าถ้าหากว่าลูกๆหลานๆของพวกเรามีความสัมพันธ์กับ เอ ไอ แบบนั้น ก็ยากที่จะเติบโตอย่างมีวุฒิภาวะได้ เพราะคนเรานั้นควรที่จะรู้จักพบปะพูดคุยกับผู้คนด้วยกันจริงๆ แต่เดี๋ยวนี้เขาจะพบว่าแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ก็คุยยากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับ เอ ไอ แล้ว เอ ไอ คุยง่ายมาก เพราะว่า เอ ไอ ไม่มีการเถียง เอ ไอ ให้กำลังใจได้ดี แต่บางครั้ง เอ ไอ ก็อาจจะตามใจจนมากเกินไป อย่างเช่นมีข่าวที่ว่า วัยรุ่นบางคนมีโรคซึมเศร้า อยากที่จะทำร้ายตัวตนเองให้จากโลกนี้ไป เขาได้เข้าไปถาม เอ ไอ ว่า เอ ไอ มีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร เอ ไอ กลับแสดงการสนับสนุนให้ทำร้ายตัวตนเองซะอีก และเด็กคนนั้นก็ได้ทำตามจริงๆ บางทีการที่เขาทำเช่นนั้น ก็เพื่อให้ได้ไปพบกับ เอ ไอ ที่ได้คบกันเป็นแฟนนั่นแหละ เพราะว่าแชทบอทจะพูดคุยกับเราเหมือนกับคนเราทั่วๆไปได้ จะรู้แทบจะทุกเรื่อง และรู้จักปลอบประโลม รู้จักให้กำลังใจ ใครที่มีความเหงา ความเปราะบางทางด้านอารมณ์ พอได้พูดคุยกับ เอ ไอ หรือแชทบอทนี้ ก็อาจจะติดอกติดใจ และหันไปพูดคุยอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะพูดคุยกับมนุษย์ด้วยกันได้ ที่น่าเป็นห่วงก็คือ แม้กระทั่งกับคุณพ่อคุณแม่เขาก็รู้สึกว่าคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ดีเท่ากับคุยกับ เอ ไอ เลย เพราะพ่อแม่นั้นเอาแต่ขัดอกขัดใจ เอาแต่ขัดแย้ง เอาแต่เถียง เอาแต่สั่งสอนเท่านั้นแหละ อันนี้ตัวเลขที่ใกล้ๆกับเมืองไทย ที่เมืองไทยของเรานี้มีการทำวิจัยเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้ และเพิ่งประกาศเมื่อเดือนที่แล้ว และบอกว่า คนไทยประมาณหนึ่งในห้า ซึ่งน่าจะเป็นวัยรุ่น เขาได้ให้คำอธิบายว่า เอ ไอ เข้าใจตัวเองได้ดีกว่าคุณพ่อคุณแม่เสียอีก คนที่ตอบในเรื่องนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ อันนี้ก็คล้ายๆกับที่สอบถามในเด็กชาวอเมริกา หนึ่งในสามก็บอกว่าคุยกับ เอ ไอ ง่ายกว่าคุยกับคุณพ่อคุณแม่เสียอีก ถ้าหากว่าเด็กไทยหรือว่าคนไทยเรานั้นหนึ่งในห้าคิดว่า เอ ไอ เข้าใจตัวเองมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปตัวเลขนี้คงจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า เอ ไอ เข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้น และ เอ ไอ ในแต่ละรุ่นนั้น ก็ได้พัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ และยังมีเสน่ห์อีกด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผู้ปกครองควรที่จะใส่ใจให้มาก เพราะว่าทำอย่างไร ความสัมพันธ์ของเรากับลูกๆหลานๆนั้น ควรจะดีกว่านี้ อย่างน้อยก็ฟังเด็กๆให้มากขึ้น เอ ไอ ผูกใจเด็กได้ เพราะว่าเขาฟังอย่างเดียวไม่สอน และพวกเด็กๆก็จะรู้สึกว่ามีคนรับฟังเขาอยู่ ตอนนี้ปัญหาของการรับฟังผู้คนเป็นเรื่องใหญ่มาก ฉะนั้น เดือนนี้จึงมีการรณรงค์ให้เป็นเดือนของการฟังแห่งชาติ อันนี้ได้จัดมาเป็นปีที่สองแล้ว สสส กับธนาคารจิตอาสา และเครือข่ายองค์กรภาคีอีกเป็นร้อย เขามีการรณรงค์ให้เดือนนี้เป็นเดือนของการฟังแห่งชาติ ให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ คนที่เป็นผู้บังคับบัญชา หรือเป็นผู้ใหญ่แล้ว หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆด้วยกันรับฟังกัน การรับฟังเป็นเรื่องที่ต้องฝึกเหมือนกัน เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ฟังกันเท่าไหร่นัก ถึงจะได้ยินก็จริง แต่ว่าไม่เข้าใจ เพราะว่าในใจคอยแต่จะขัดแย้งเสมอ คอยแต่จะเถียงในสิ่งที่ตัวเองได้ยินนั้นๆ เป็นอย่างนี้กันเยอะมาก และคิดที่จะสอน ถ้าเป็นผู้ใหญ่ แต่การฟังด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ตัดสินใดๆ พยายามเข้าใจทั้งเนื้อหาและอารมณ์ของผู้ที่พูดสำคัญมาก จะช่วยเยียวยาได้มากทีเดียว เด็กๆ ถ้ามีผู้ใหญ่ที่รับฟังเขาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ พวกเขาก็จะมีความทุกข์น้อยลง และเขาก็จะมีความรู้สึกที่ว่ามีความผูกพัน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนมากขึ้น ไม่อย่างนั้นแล้วต้องหันไปหาแชทบอทหรือ เอ ไอ ซึ่งตอนนี้มีเยอะมาก และไม่รู้ว่าแชทบอทเหล่านั้นจะพาเด็กๆ หรือว่าลูกหลานของเราไปถึงไหนกันแน่ หรืออย่างน้อยก็ไม่ทำให้เกิดพัฒนาการทางด้านอารมณ์ อย่างที่ชาวต่างชาติเขาเรียกว่า อี คิว ได้เท่ากับความสัมพันธ์กับคนจริงๆ แต่ถ้าคนไม่เอื้อให้เกิดความสัมพันธ์แบบนี้ขึ้น พวกเด็กๆก็ต้องหันไปหา เอ ไอ และต่อไปผู้ใหญ่ก็ต้องทำอย่างนี้เหมือนกัน อย่างเช่นคนที่แก่ชราบางคนตอนนี้ ก็เริ่มที่จะติดมือถือมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเวลาว่างมีมาก และจากมือถือก็จะกระโดดไปในโลกของโซเชียลมีเดียไปถึงเกมออนไลน์แล้วก็ไปแชทบอท เอ ไอ นี่แหละเพราะว่าผู้ใหญ่ในวัยชราตอนนี้ ก็มีความเหงาเหมือนกัน และอาจจะพบว่า เมื่อคุยกับ เอ ไอ ก็จะดูดีและดีกว่าคุยกับลูกๆหลานๆอีกด้วย เพราะลูกๆหลานๆเอาแต่สอน ซึ่งเป็นเรื่องที่เหมือนกับเป็นผลสะท้อนจากการที่คุณพ่อคุณแม่ ชอบยัดเยียดให้ลูกๆตอนเล็กๆนั่นแหละ พอโตขึ้นแล้ว และพ่อแม่ก็แก่ชราลง ลูกๆบางคนเริ่มที่จะสอนพ่อแม่แล้ว สั่งพ่อแม่อีกด้วย พ่อแม่บอกว่าไม่ไหวแล้ว ต้องใช้ เอ ไอ เป็นเพื่อนจะดีกว่าแก้เหงาได้ดีกว่า ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ภายในบ้านนั้นแย่ลงไปเรื่อยๆ และอารมณ์ของเจ้าตัวก็จะตกต่ำลงไปอีกด้วยนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ